สวัสดีครับผมเบสนะครับจากเพจเที่ยวทั้งบ้านนะครับ ก็คลิปนี้อ่าผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องที่ว่าผมได้ไปพัก ห้องพักที่จังหวัดภูเก็ตมา ชื่อว่า Rawai vip villas คือที่เราไปตรงนี้ก็เพราะว่าพ่อเนี่ยอยากทานอยากกินหอยสดๆนั่นเองก็คืออาหารทะเลสดๆนั่นแหละ
หอยนางรม สดๆน้ำจิ้มจิบเบียร์โอ้โห
พอดีได้รับคำแนะนำจากหลายๆท่านมาว่าราไวย์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเป็นอ่า แหล่งอาหารทะเลที่สดแล้วก็ที่ราคาถูกจริงๆมันก็สดทั้งเกาะเลยนะคือมันใกล้ทะเลนะที่ราไวย์เนี่ยคือมีราคาถูกมากกว่าเท่านั้นเองนะครับโอเคแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าจะไปที่หาดราไวย์แล้วผมไปเจอที่พักของตรงนี้แหละคือ Rawai vip villas and Kids Park นี่คือชื่อเต็มๆเขาซึ่งผมสะดุดกับคำว่า Kids Park เพราะว่าหลายๆที่คือมี Kids Club อะไรธรรมดาเล็กๆน้อยๆแต่นี่มีคำว่า Park แสดงว่ามันต้องใหญ่มากแน่ๆผมคลิกเข้าไปดูโอเคคือรีสอร์ทนั่นคือเขาชูโรงที่ว่าเขาเป็นรีสอร์ทสำหรับครอบครัว โดยเฉพาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับ เด็กมากๆเพราะผมมีลูกสองคนคนหนึ่งสี่ขวบคนหนึ่งหกขวบ เกือบเจ็ดขวบละเพราะฉะนั้นที่นี้ก็จะมีห้าคนมีพ่อ มีครอบครัวผมสี่คนก็เลยโอเคตัดสินใจดูที่พักเป็นสามห้องนอนคือที่พักที่เนี่ยคือเท่าที่ดูนะจะเป็นพูลวิลล่าทั้งหมดเลย นะครับเป็นพูลวิลล่าก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวทั้งหมดเลย นะก็เลยตัดสินใจไปพอโอเคจองเรียบร้อยซึ่งราคาถือว่าไม่ได้แพงเลยถ้าเทียบกับพูลวิลล่าที่อื่น ซึ่งในรูปอะไรก็ดูโอเคนะครับไงลองไปดูเว็บไซต์เขาแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่ผมยังไม่ขอพูดราคาตรงนี้แล้วกันนะเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บไซต์นะครับก็ยังไงไปเช็คแล้วกันผมขึ้นลิงก์ให้ ผมเดินทางจากเชียงใหม่ไปเดินนั่งเครื่องบินไปนะครับก็สองชั่วโมง พอถึงที่นู่นเนี่ยคือสนามบินเนี่ยมันอยู่ทางเหนือ ส่วนหาดราไวย์เนี่ยอยู่ทางใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะสุดเกาะเลยนั่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่งคือเราก็ได้จองรถตู้ไปให้ทางโรงแรมนะครับจัดการจองรถตู้ไปให้ค่ารถตู้ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่จำไม่ได้ละนะครับประมาณ สองพัน กว่าบาทนั่นแหละคือเป็นไปกลับ พอไปถึงแล้วเนี่ยก็จัดการเช็คองเช็คอินเรียบร้อยนะครับก็จะมีรถกอล์ฟเลยพาเราเข้าไปคือชมส่วนกลางก่อนว่าเราทานข้าวที่ไหนเรามีส่วนกลางมี kids park ตรงไหนคืออันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันเนาะ คือนี้ก็ตกใจตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าเขามันเป็นประตูรีโมทนะประตูเปิดเองคือบ้านผมไม่มี คือลูกๆผมก็ตื่นเต้นกันจากนั้นมาก็คือต้องแย่งกดแย่งเปิดจะเข้าจะออกพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือว่ารู้สึกว่ามันใหญ่มากคือมัน โอ้โหมีมีจักรยานที่สามคันพอเข้าไปนะเห็นจักรยานเรียงกันเลยที่สามคัน มีโรงรถขนาดใหญ่คือถ้าขับรถมาคือมีที่จอดแน่นอนนะครับเดินเข้าไปคือลักษณะจะเป็นบ้านบ้านเป็นหลังเลยนะ อ่าแล้วเขาจะมีกุญแจให้พวงหนึ่งอันนี้ใหญ่มากพวงหนึ่งไว้สำหรับทุกห้องนั่นแหละก็คือมีสามห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องขนาดใหญ่ซึ่งห้องขนาดใหญ่นั่นแหละก็จะมีห้องนั่งเล่นกับห้องครัวรวมกัน และแต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยคือแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวตรงกลางก็มีศาลาให้ด้วยและมีสนามหญ้าให้เล็กน้อย อ่าและมีเตาบาร์บีคิวให้ด้วย เรียกว่าโคตรจะพร้อมไปไหนนะ พอมาดูที่ครัวนะครับครัวนั้นก็จะมีคือเป็นครัวที่เราทำอาหารได้จริงจังเลยคือคือถ้าบ้านเนี่ยชอบทำกับข้าวกินกันหรือว่าอะไรน่าจะชอบ เพราะว่าเขามีทั้งถ้วยจานชาม มีเตาแก๊สมีทุกอย่างที่คุณจะทำได้อะคุณแค่ซื้อมาแล้วก็ทำได้เลยอุปกรณ์เครื่องครัวมีพร้อมหมด และที่สำคัญนะครับเขามี เครื่องซักผ้าให้ด้วย นะ คือเครื่องซักผ้าคือเหมือนกับว่าเราเล่นน้ำอะไรเยอะก็มาซักผ้าแล้วตากที่นี่ได้เลยเผื่อสำหรับใครที่มาอยู่หลายๆวันอย่างเงี้ยผมว่าเออนี่เข้าท่าดิเหมือนเหมือนมาอยู่บ้านนั่นเลย แล้วก็ที่พักที่นี่นะมันห่างจาก ทะเลห่างจากหาดราไวย์เนี่ยประมาณสามร้อยเมตรส่วนใครต้องการใช้รถนะซึ่งผมเนี่ยต้องการใช้รถผมต้องการพาพ่อไปหาดป่าตองคือที่เนี่ยก็ยังมีรถให้เช่าด้วย ที่ผมเช่ามาน่าจะเป็นอ่าเป็น Honda City เนาะป้ายแดงเลยทีเดียวก็ติดราไวย์ Love ราไวย์ชัดเจนเป็นแบรนด์ของเขาก็วันละประมาณเก้าร้อยบาทหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ในช่วง high นะครับที่ผมไปคือช่วง low ราคามาเลยต่ำลงมานิดหนึ่ง ก็คือแบบใหม่เอี่ยมเลยก็สะดวกสบายมีรถใช้ตลอดทริปสามวันสองคืนที่ผมไปส่วนอาหารทะเลเนี่ยถ้าต้องการซื้อเนี่ยคือหาดราไวย์เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้คือขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลละ แล้วก็ที่พักตรงนี้ห่างจาก เขาเรียกว่าตลาดตลาดอาหารทะเลหรือว่า seafood market เนี่ยแหละประมาณ น่าจะประมาณกิโลเดียวเองคือปั่นจักรยานไปเล่นๆไปก็ได้ ก็ไปซื้อมาตลาดใหญ่มากคือผมก็ไปมาละซื้อมาทำบาร์บีคงบาร์บีคิวอะไรกันที่บ้าน สนุกสนานมากเดี๋ยวมาดูจุดเด่นหรือจุดชูโรงของที่นี่ดีกว่าคือด้วยตัวรีสอร์ทเนี่ยคือมันห่างจาก ทะเล และซึ่งทะเลที่หาดราไวย์เนี่ยนะคือเขาไม่นิยมลงไปเล่นหาดทรายกันอยู่ละคือมันเป็น working beach มันเป็นที่จอดเรือประมงเพราะฉะนั้นเนี่ย คือที่ลงน้องเล่นน้ำอะไรก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ ที่นี่เขาก็เลยทำมาเป็นเหมือนเป็นเมืองขึ้นมาบิวเป็นเมืองขึ้นมามี มี Kids Park นะครับมีประมาณสี่โซนแล้วก็มีร้านอาหารที่อยู่ในโซนนั้นโซนเดียวกันเลยเล่าให้ฟังเริ่มต้นเลยก็คือเป็นตั้งแต่ร้านอาหารชื่อว่า Love Rawai Cafe คือก็ถือว่าราคาก็โอเคนะ ราคาก็ถือว่าไม่แพงแล้วรสชาติก็ก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าไม่แย่อะไรที่นี่คือทั้งบริการทั้งอาหารเช้าสำหรับผู้เข้าพักแล้วก็อาหารกลางวันอาหารเย็นมีหมดเลย สำหรับใครที่ไม่ได้ออกไปไหนก็ใช้บริการที่นี่ได้ตลอดทั้งวัน เนาะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีของเล่นสำหรับเด็กสี่โซนคือโซนแรกนะเป็นโซนโซนเปียกแล้วกันเป็นโซนเขาเรียกว่า water area โซนสระว่ายน้ำอย่างที่ในรูปที่ผมถ่ายมาให้ดูตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งกระดานลื่นมีสไลเดอร์มีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนฝักบัวตรงนั้นและที่สำคัญนะคือสระว่ายน้ำเขาเนี่ย เขาเรียกว่าสระเล่นน้ำดีกว่าคือลึกแค่สี่สิบเซน คือเด็กยังไงก็ไม่มีทางจมคือถ้าเดินได้คือยังไงก็เล่นสนุก คือไม่ต้องเราเนี่ยไม่ต้องลงไปเล่นไม่จำเป็นต้องลงไปเล่นกับลูกๆเลยนั่งสั่งอาหารกินอะไรรอบๆแล้วก็นั่งดูเขาก็เพียงพอละ โซนที่สองเขาเรียกว่า outdoor playground นะเขาจะเป็นพวกกระดานลงกระดานลื่นไม้กระดกม้าหมุนอะไรอย่างที่เห็นตรงนี้คือเป็นคือว่าใหญ่มากอะคือมีหลายอย่างมากเด็กก็เล่นกันสนุกสนานก็คืออยู่ในโซนที่ว่าเรานั่ง เรานั่งในร้านอาหารหรือนั่งกินตรงไหนคือเราสามารถมอง เขาได้ทั่วถึงหมดเลย โซนที่สามจะเป็นโซนเขาเรียกว่า indoor playroom นะ indoor playroom คืออะไรก็ให้นึกถึงอารมณ์บ้านบอล ที่อยู่ตามห้างอะไรเงี้ยแต่นี่ใหญ่หน่อยแล้วของเล่นก็เยอะกว่าด้วย มากๆเลยลูกผมจมอยู่ที่นี่นานมากคือการรักษาความสะอาดเขาผมว่าโอเคนะก็ต้องใส่ถุงเท้าใส่อะไรเข้าไปมีที่นั่งรอสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะครับและโซนที่สี่นี่จะเป็นน่าจะเด็กโตขึ้นมาหน่อยจะเป็นโซนปีนป่ายโซนปีนป่ายนี่ก็คือว่าอันเนี้ยผมผมอาจจะต้องเข้าไปดูแลนิดนึงสำหรับเด็กเล็กสำหรับลูกผมนะแต่ถ้าเด็กโตสักสิบขวบสิบเอ็ดขวบผมไม่น่ามีปัญหาและโซนใกล้ๆนะก็จะมีพวกเล่นทรงเล่นทรายมีฟุตบอลมีเบสบอลให้เล่นด้วยแล้วก็ถ้าช่วงวันกิจกรรมอ่ะตรงใกล้ๆนั้นก็จะมีเวทีจัดกิจกรรมต่างๆนานานี่แหละนี่คือจุดเด่นของที่นี่เลยผมว่า สรุปแล้วกันสรุปโดยรวม เรื่องที่พัก เรื่องราคาผมถือว่าไม่แพง นะครับถ้าเทียบกับบ้านที่ผมได้มาลักษณะใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าโอ้โถงและอยู่กันสบายขนาดนี้นะสามห้องนอนที่ผมอยู่ไป ถือว่าราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับที่อื่นๆและที่สำคัญมันเหมาะมากๆกับถ้าเรามากับครอบครัว นะหรือมาเป็นหมู่คณะเพื่อนฝูงเขาน่าจะสนุกดีเหมือนกัน นะแล้วก็ถ้าโดยรวมส่วนกลางถือว่าสะอาดสะอ้านดีดูแล ใช้ได้โดยเฉพาะเรื่องของโซน Kids Park Kids Park นะครับ ก็คือมีพนักงาน lifeguard ดูแลแบบทั่วถึงมากแบบไม่ต้องห่วงลูกเลยถ้าเล่น สระว่ายน้ำคือปลอดภัยสำหรับเด็กไม่ลึกจนเกินไป ตื้นๆเล่นสนุก อืมเด็กเดินได้ก็เล่นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องห่วง เนาะเรื่องความสะดวกสบายแล้วก็เรื่องบริการทั่วไปอันนี้ผมขอชมจากใจแล้วกันนะจากประสบการณ์ที่ผมพักมาผมก็ถือว่าที่นี่คือสอบผ่านนะสำหรับเรื่องการบริการการยิ้มแย้มแจ่มใสของพนักงานทั่วไปคือปั่นจักรยานภายในโครงการนั่นคือ เหมือนเหมือนเราเป็นลูกบ้านเขาแล้วเขารู้จักเราแล้วก็ทักทายกันตลอดนะครับสามวันสองคืนผมว่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมว่าโอเคเลยที่นี่แนะนำนะครับสำหรับใครที่มีครอบครัวอยากพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็ ไปที่ Rawai ตรงนี้นะครับ ยังไงผมให้ลิงก์ไว้แล้วกันก็ลองไปกดจองลองโทรถามก็ได้ส่วนใครมีคำถามตรงไหนนะครับก็ยังไงคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้หมดนะครับแล้วก็ถ้าสมมติชอบก็ฝากกด subscribe ให้หน่อยแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องเรื่องที่ผมทำวิดีโอว่าที่นี่มีอะไรบ้างทั้งหมดที่เป็นไฮไลท์หลักๆนะก็ยังไงกดไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วกันตรงนี้นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย